ราชาอมตะผู้ถูกขับไล่ อี พี สองร้อยสี่สิบเอ็ด สมัยโบราณ มังกรบรรพกาลสามารถกล่าวได้ว่าเป็นต้นสายพันธุ์ของมังกรสายเลือดที่ทรงพลังอย่างมหาศาล หากใครได้ครอบครองสายเลือดนี้แล้วจะได้กลายเป็นผู้ปกครองสูงสุดของโลกใบนี้ แต่หลังจากพ้นสิ้นจากสมัยโบราณ เผ่าพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัวนี้ก็สูญพันธุ์หายไป เหลือเพียงตำนานเอาไว้บนโลกนี้ นอกจากนี้ยังไม่เคยมีใครเห็นมังกรบรรพกาลตัวจริง เฮ้อ ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าในโลกใบนี้มีบรรพบุรุษมังกรโบราณจริงๆ แม้ว่าจะอยู่ในร่างจิตวิญญาณมังกรเท่านั้น แต่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเจ้าแห่งโลกใบนี้ ยุคหายนะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคสมัยโบราณ ยุคไท่กู่ ยุคหยุนกู่ ยุคช่างกู่ อย่างน้อยก็ผ่านมานับแสนแสนปีแล้ว สิ่งมีชีวิตสมัยโบราณไม่ได้สูญพันธุ์ไปนานแล้วหรอกหรอ เจ้า เจ้าอยู่ได้นานมาหลายแสนปีได้ยังไงกัน ข้าเป็นเพียงร่องรอยของจิตวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ของบรรพบุรุษมังกรโบราณ ร่างกายที่แท้จริงของข้าดับสูญไปตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว วิญญาณที่เหลืออยู่ค่อยๆได้รับปัญหาขึ้นมา และก่อเป็นจิตวิญญาณเช่นทุกวันนี้ ถ้าเจ้าพูดเช่นนั้นข้าก็พอจะยอมรับมันได้บ้าง มิเช่นนั้นจะมีสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตอยู่ได้หลายแสนปีได้ยังไง มันทำลายความรู้ความเข้าใจทั้งหมดในโลกนี้จริง งั้นเรามาพูดถึงข้อตกลงกันดีกว่า ยังไม่ใช่ตอนนี้ น้อย เจ้ายังต้องการอะไรอีก ข้าชักจะหมดความอดทนแล้วนะ คำถามสุดท้าย ทำไมเจ้าถึงถูกผนึกอยู่ด้านล่างของสำนักเจิ้งหยางแห่งนี้ สามพันปีก่อน ข้าเพิ่งตื่นรู้ ข้าได้พบกับผู้บ่มเพาะผู้ละโมบคนหนึ่ง เขาได้ตัดจิตวิญญาณมังกรที่แสนอ่อนแอของข้า แบ่งออกเป็นสามส่วนและผนึกไว้ในร่างของศิษย์สามคนของเขา ข้าเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นผู้ก่อตั้งสามสำนัก มันผู้นั้นคือซวนเฉิน ฮะ บ-บ- บรรพบุรุษซวนเฉิน บรรพบุรุษซวนเฉินได้สร้างนิกายใหญ่แรกในดินแดนฉู ซวนเฉินแห่งต้าฉู มีศิษย์สามคนในตอนนั้น ยู่เซียน กวางหลง และหยุนชิว ตอนนั้นทั้งสามเป็นศิษย์ในนิกายซวนเฉินแห่งต้าฉู หลังจากการจากไปของบรรพบุรุษซวนเฉิน ศิษย์ทั้งสามคนก็ยังสืบทอดมรดกของเขาต่อไป ตกทอดไปรุ่นสู่รุ่นและมั่นคง แต่ยังไงก็ตามเมื่อสองพันปีก่อน ความขัดแย้งภายในของนิกายซวนเฉินแห่งต้าฉูก็แตกหักกันอย่างน่าหวาดกลัว และตอนนั้นเอง วังกระหายเลือดก็ได้ครอบครองพื้นที่ทางตอนเหนือของต้าฉูนั่นเอง จนกระทั่งเมื่อพันปีที่แล้ว ความขัดแย้งภายในนิกายซวนเฉินแห่งต้าฉูก็ค่อยๆสงบลงและเหลือเพียงชื่อไว้เท่านั้น หลังจากนั้นศิษย์ทั้งสามของซวนเฉินก็ได้ก่อตั้งสำนักศิษย์คนแรก ยู่เซียนก่อตั้งสำนักเจิ้งหยาง ศิษย์คนที่สองกวงหลงก่อตั้งสำนักชิงหยุน และศิษย์คนที่สามหยุนชิวได้ก่อตั้งสำนักเหิงหยวน และสามสำนักใหญ่ก็เริ่มมาจากเรื่องนี้ เฮ้อ รู้เพียงที่มาของสามสำนัก ข้าไม่รู้เลยว่ามีความลับเช่นเรื่องวิญญาณมังกรบรรพกาลในหมู่พวกเขาด้วย ย้อนกลับไปตอนนั้น วิญญาณมังกรอ่อนแอ บรรพบุรุษซวนเฉินแบ่งมันออกมา แล้วจะพูดได้เหรอว่าเป็นจิตวิญญาณมังกรบรรพกาล เจ้าบอกว่าซวนเฉินได้ตัดจิตวิญญาณมังกรบรรพกาลออกมาเป็นสามส่วน ในตอนนั้นถูกผนึกไว้ในร่างกายของศิษย์ทั้งสามคน ถ้างั้นเสียงที่ข้าได้ยินที่ภูเขาด้านหลังของสำนักเหิงหยวนในวันนั้น ก็อาจจะเป็นของจิตวิญญาณมังกรบรรพกาล ฮึ ในที่สุดเจ้าก็ได้รับรู้แล้วว่าผู้บ่มเพาะนั้นน่ารังเกียจเพียงใด ฮึฮึ ข้าไม่รู้หรอกว่าน่ารังเกียจหรือเปล่า แต่ข้าจะฟังความข้างเดียวของเจ้าไม่ได้ ยิ่งกว่านั้น ประวัติที่ข้ารู้มานั้นแตกต่างจากที่เจ้าพูดเล็กน้อย ย้อนกลับไปตอนนั้นเจ้าเป็นตัวหายนะ บรรพบุรุษของข้าซวนเฉินจัดการเจ้า ประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยผู้ชนะ ข้าก็ไม่แปลกใจ ฮึฮึ งั้นเราก็มาคุยเรื่องข้อตกลงกัน เจ้าบอกว่าจะส่งข้าออกไปอย่างปลอดภัยใช่ไหม แม้ว่าข้าจะถูกผนึกอยู่ แต่พลังของข้าก็เพียงพอที่จะส่งเจ้าออกไปอย่างปลอดภัย ในเมื่อเจ้าได้ประโยชน์ข้าก็จะช่วยเจ้า เจ้าก็ต้องช่วยข้าให้พ้นจากอันตรายด้วย เจ้าไม่สามารถทำลายผนึกที่แข็งแกร่งได้ แล้วข้าจะสามารถทำลายมันได้งั้นหรอ กัน ตอนนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้ในอนาคต ข้าเห็นตัวตนของเจ้าไม่ธรรมดาเลย ถ้าให้เวลาเจ้ามากพอเจ้าจะต้องเป็นผู้ที่มีพลังมหาศาลแน่ๆ เจ้าหมายความว่าจะส่งข้าออกไปก่อน พอข้าแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตค่อยกลับมาช่วยเจ้าถูกไหม ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นฐานการบ่มเพาะของเจ้าในตอนนี้จะช่วยทำลายผนึกข้าได้งั้นหรอ เจ้าจะแน่ใจหรือว่าข้าจะกลับมาช่วยเจ้า ฮึฮึ เจ้ากลับมาแน่ ถอดเสื้อของเจ้าออก มองไปที่หน้าอกของเจ้าสิ เอ๊ะ บ้าเอ้ย นี่มันคืออะไรกัน อะไรกัน นี่เจ้าทำอะไรลงไป อ้า นี่คือคำสาปต้องห้ามของเผ่าพันธุ์มังกรบรรพกาลของข้า หากเจ้าผิดสัญญาระหว่างเรา เจ้าจะถูกทำลายด้วยภัยพิบัตินับพัน แฮะแฮะแฮะ <coughs> นี่มันแย่ที่สุด เป็นธรรมดาที่ต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนจะทำสัญญากับมนุษย์ที่เชื่อใจไม่ได้ แต่ภายในสิบปี หากเจ้าสามารถช่วยข้าออกไปได้สำเร็จ คำสาปก็จะหายไปเองตามธรรมชาติ แล้วถ้าอีกสิบปีข้างหน้าข้ายังไม่สามารถช่วยเจ้าออกไปจากที่นี่ได้ล่ะ เมื่อถึงเวลานั้นคำสาปในร่างกายของเจ้าถูกเติมเต็มจนสำเร็จ เจ้าก็จะกลายเป็นขี้เถ้าเพียงกำมือหนึ่ง แล้วปลิวไปตามลม และนอกจากนี้อย่าคิดทำลายคำสาป เพราะในโลกนี้มีเพียงข้าเท่านั้นที่สามารถแก้คำสาปนี้ได้ ฟังจากที่เจ้าพูดแล้วข้าไม่มีทางเลือกสินะ บอกตามตรงข้าเกลียดความรู้สึกถูกคุกคามเช่นนี้ เด็กน้อย วิชาต้องห้ามของเนตรหกวังวนอมตะใช้ไม่ได้กับทุกสิ่งหรอกนะ จะจะเจ้ารู้ความคิดของข้าได้ยังไงกัน ข้าคือมังกรบรรพกาล สุดยอดเผ่าพันธุ์ในสมัยโบราณ แม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยววิญญาณ แต่การจะอ่านใจเจ้านั้นก็ง่ายดายนัก เจ้าไม่รู้จักนอบน้อมก็อย่าหาว่าข้าทำตัวรุนแรงนัก ได้ ข้าจะทำตามข้อตกลง เจ้ารีบส่งข้าออกไปเถอะ ข้าไม่อยากอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้ว เจ้าแน่ใจหรอที่จะออกไปตอนนี้ บ่มเพาะอยู่ที่นี่หนึ่งวันเท่ากับอยู่ข้างนอกหนึ่งเดือน และยังได้รับพลังวิญญาณและพลังฟ้าดินอีกด้วย ข้าเข้าใจจุดนี้ดี แต่ข้าจำเป็นต้องออกไปแล้ว ข้างนอกกำลังเกิดเรื่องขึ้นแล้ว ถ้างั้นเจ้าก็ทิ้งร่างปลอมไว้ที่นี่เพื่อดูดซับพลังจากผลึกวิญญาณ แล้วถ่ายทอดแก่นแท้สู่ร่างกายภายนอกผ่านร่างปลอม แบบนั้นไม่เท่ากับส่งผลให้เจ้าสองเท่าหรอกหรอ สุดยอด แบบนี้มันสุดยอดสุดๆเลยไม่ใช่หรอ เร็วเข้า เร็วๆเข้า สอนการแยกร่างให้ข้าเร็วๆเข้า โอ้ เจ้าแน่ใจหรอว่าจะเรียกวิชาลับแยกร่าง เจ้ามังกรบรรพกาลนี่ ไม่มีอะไรที่เจ้าไม่เข้าใจหรอกจริงไหม ข้าแข็งแกร่งขึ้นได้เร็วที่สุด นอกจากนี้ยังเป็นการดีสำหรับเราทั้งคู่ที่จะช่วยให้เจ้ารอดออกไปเร็วๆ ดีมาก ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ได้เลือกคนผิด มนุษย์ผู้นี้ยังอยู่ในระดับรากฐานอยู่ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้กันนะ มีเนตรหกวังวนอมตะ มีไฟเทวะเก้าสวรรค์ สายเลือดปีศาจ สายฟ้าสวรรค์ จักรพรรดิ คนธรรมดาธรรมดาจะได้พบกับพลังแห่งเทพเจ้าได้มากมายขนาดนี้ ไม่มีทางแน่นอน ศิษย์พี่ ในความคิดของท่าน ชายลึกลับที่สร้างปัญหาให้กับสำนักเจิ้งหยางมาจากไหนกัน ฐานการบ่มเพาะของคนคนนี้อยู่ในขอบเขตสรวงสวรรค์ ระดับพลังเช่นนี้ในต้าฉูนั้นมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เจ้าสำนักของสำนักชิงหยุนผู้แข็งแกร่งจากวังกระหายเลือด หรือแม้แต่บรรพบุรุษของสำนักเฮิงหยวนของเรา ในความเห็นของข้าน่าจะเป็นจูเก๋อหยู แม้ว่าเขาจะเป็นผู้อาวุโสแต่การกระทำของเขามักคาดไม่ถึง เขาอยู่ที่ไหนที่นั่นก็เกิดความวุ่นวาย ตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้ที่น่าสงสัยจะตกไปอยู่ที่จูเก๋อหยูมากที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ เย่เฉินไม่ได้ถูกตาเฒ่าจูเก๋อพาตัวไปไม่ใช่หรอกเหรอ ดูว่าสหายผู้บ่มเพาะทั้งสามมาที่นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ขออภัยด้วย เราได้รับคำสั่งให้มาที่ศาลาหวงเย่ว์ ค้นหาบุคคลน่าสงสัยที่บุกรุกพื้นที่ต้องห้ามของสำนักเจิ้งหยางของเรา เจ้าหมายความว่ายังไง หรือว่าพวกเจ้าคิดว่าพวกเราสำนักเหิงหยวนของเราจะไปบุกรุกพื้นที่ต้องห้ามของเจ้ากัน ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นี่ ไม่งั้นข้าคงไม่ต้องค้นหาเพื่อขจัดความสงสัย แต่ถ้ามันเป็นเพียงความเข้าใจผิดจริงๆ ข้าจะมาขออภัยทีหลัง ไร้สาระ เจ้าหามาว่าสำนักเหิงหยวนหลอกลวงงั้นเหรอ ฮึ สำนักเหิงหยวนของเราทำถูกต้องเสมอ พวกเจ้ามองดูให้ดีๆสิ ว่าพวกเราจะเป็นผู้ทำผิดได้จริงๆหรอ ท่านเจ้าสำนักจูหมิง ทำไมข้าไม่เห็นเย่เฉินเลยล่ะ